เนี่ยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนี่หยุดหมดครับเครื่องจักรเครื่องจักรหนักๆเข้าไร่ไม่ได้เลยครับ ก็เลยคลิปก็จะไม่ค่อยมีรถนะครับเครื่องจักร นะครับเก็บหยุดหยุด นู่นแหละ วิ่งอีกทีก็ ตั้งแต่กันยาไปเลยเนาะสิงหาไปเลยเนาะ ถึงจะได้ลงไร่อีก <laughs> ว่าช่วงนี้ข้าวก็รอบำรุงข้าวนะครับ จะอยู่ประมาณนี้
มันปลูกมัน
อ่าตอนปลูกมันก็อาจจะพอคือให้ฝนมันเบาลงกว่านี้กัน เพราะลงไปนี่จมหมดนะครับ ลงปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะออกไปนาแล้วครับทีนี้นี่แหละกิจกรรมชีวิตประจำวันของ เกษตรกรนะครับ พุดมีหมบ่เฮ้ย มีหมบ่ กั้งหมนี่ไหม